สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับวันนี้จะมาพูดถึงวิธีการใช้สายป้อนที่ถูกต้องสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเลี้ยงลูกป้อนนะครับมีคำถามเข้ามาเยอะมากๆใน inbox ว่าพี่เงินผมจะใช้สายป้อนหนูจะใช้สายป้อนยังไงให้ถูกต้องคะหนูจะต้องสอดเข้าด้านซ้ายหรือด้านขวาหรือทำยังไงให้มันสอดไปแล้วไม่เกิดการสอดเข้าที่หลอดอาหารถ้าสอดเข้าหลอดอาหารอย่างที่ทุกคนรู้อะครับเดี้ยงทีเดียวเดี้ยงแน่นอนเรามาทำการเรียนรู้กันครับว่าทำยังไงถึงจะสอดอย่างถูกวิธีและใช้สายป้อนยังไงเลือกใช้สายป้อนที่ดียังไงวันนี้มาติดตามกันครับ อย่างที่ทุกคนทราบครับเวลาการป้อนลูกนกเนี่ยมีอยู่3วิธีหลักๆเลยในการที่เราจะป้อนนะครับ1ใช้ช้อนป้อนนะอย่างที่2ใช้สลิงตัวนี้เลย เปล่าๆเพียวๆนะครับในการป้อน แล้วก็วิธีสุดท้ายที่เราจะใช้กันแล้วก็มาแนะนำในวันนี้ก็คือใช้สายป้อนทำยังไงให้ใช้สายป้อนถูกวิธีเราจะไปพูดถึงกันครับว่าสายป้อนเนี่ยมีข้อดียังไงสำหรับผมแล้วสายป้อนจากประสบการณ์เลยนะครับจะแชร์ให้ฟังก็คือ1รวดเร็วไม่เสียเวลาเยอะ2ลดอัตราการที่นกจะสำลักปกติแล้วเราป้อนนกเนี่ยนะครับเราป้อนนกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าสมมุติผมป้อนนกด้วย สลิงเปล่าๆสลิงเพียวๆนะมาดูตัวนี้เป็น Red Fronted Macaw เป็นลูกนกของที่บ้านเองนะครับปกติต้องป้อนอยู่ประมาณ30เดี๋ยวผมจะลองป้อนอยู่ 5 cc ก่อน เวลาตอนที่เราจับลูกนกป้อนเนี่ย จับยังไงผมเคยสอนทุกคนไปแล้วประคองคอนะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้ประคองที่คอสำหรับใครที่ป้อนนกใหม่ๆแล้วไม่เคยป้อนนี่แบบจะมีอาการแบบแต๋วแตก คือป้อนอย่างเงี้ยป้อนอย่างเงี้ยเราค่อยๆบีบอ่ะไม่เอาอย่างนั้นมันจะทำให้นกสำลักคุณต้องใช้มือครับประคองคอนะครับประคองคอเขานะครับค่อยๆบีบ เนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็จะกลืนของเขาเองเห็นไหมครับ เนี่ย ค่อยๆ เราป้อนเนี่ยเวลาป้อนเนี่ยเราป้อนตามจังหวะนะครับเราป้อนตามจังหวะของเขาอยู่แล้วแหละอันนี้เป็นหลักการง่ายๆในการใช้ตัวสลิงเปล่าๆคราวนี้เรามาดูครับว่าเวลาการใช้สายป้อนที่ถูกต้องเนี่ยเราควรใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะเสริมเทคนิคเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก่อนที่ผมจะป้อนทุกครั้งเนี่ยหลายคนจะถามว่าโอ้ยทำไมสลิงมันฝืดจังเลย ง่ายๆนะครับเอาสลิงเนี่ยจุ่มกับน้ำอาหารลูกป้อนเนี่ยจุ่มเลย มันก็จะมีการหล่อลื่นนะครับก็จะฟีดง่าย เวลาเราจะใช้สายป้อนนะครับผมจะเช็ดปลายสายป้อนก่อนทุกครั้งถ้าเป็นสลิงใหญ่นะครับผมก็จะเช็ดก่อนทุกครั้งที่เราจะใช้ตัวสายป้อนอัดเข้าไปเพราะว่าอะไรแรงดันที่มันจะดันนะครับ พอตรงนี้มันลื่นนะครับพอลื่นเสร็จปุ๊บมันจะดันให้สายป้อนเนี่ยพุ่งออกไป สายป้อนที่อาร์ตทำมาเนี่ยผมมีการแนะนำอาร์ตเข้าไปว่าพี่เจอปัญหาว่าปลายสายป้อนเนี่ยมันจะมีกระเปาะอยู่ อันนี้มันจะเป็น3รูนะครับจะเป็น3รูเลยมีด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ตรงปลายยี่ห้ออื่นทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีปลายตรงนี้แล้วมันจะมนๆเพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราล้างแล้วเนี่ยไอตัวอาหารนี่ครับมันจะไปติดอยู่ตรงปลายตรงนี้เวลาล้างมันจะทำความสะอาดลำบากนะครับแล้วก็มันจะมีน้ำเนี่ยไปอุดตันอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปค้างอยู่ตรงนี้ทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียเกิดขึ้นได้อันนี้เวลาที่ผมซื้อสายป้อนมาจากไหนก็ตามผมจะตัดปลายกระป๋อนี้ทิ้งแล้วตอนล้างมันจะล้างง่ายล้างสบายนะครับแต่ตอนตัดอันนี้ต้องจำไว้ทุกคนตอนตัดเนี่ยคุณต้องตัดตรงๆไม่ให้มันมีแหลมถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นแหลมๆเนี่ยครับมันจะไปทิ่มกระเพาะพักแล้วทำให้กระเพาะพักนั้นเป็นแผลพอกระเพาะพักช้ำแล้วเป็นแผลสุดท้ายนะครับมันอาจจะเกิดครอบทะลุนะครับกระเพาะพักทะลุได้อันนี้จำไว้เลยนะเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยครับ เสียบเข้าไปตัวนี้เขาออกแบบมาดีครับเวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย สายมันจะแบบมีแรงหนืดที่เยอะแล้วมันจะไม่ค่อยพุ่งเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ เวลาเราป้อนจำไว้ด้วยนะครับสอดด้านขวาของมือเรานะครับสอดเข้าไปตรงข้างๆปากเขาเลย เห็นไหมครับเนี่ยขนาดตัวนี้นะ ไม่เคยใช้สายป้อนมาก่อนเวลาผมใช้สายป้อนผมจะล็อกตรงนี้ไว้เสมอมาดูครับเนี่ยกล้องซูมเข้ามาเลยผมจะล็อกตรงนี้ไว้นะ ล็อกตรงนี้ไว้ เนี่ยเห็นไหมครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับตัวเนี้ยไม่เคยใช้สายป้อนมาก่อนเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับง่ายๆเวลาเราสอดเข้าไปง่ายๆเหมือนเดิมอ่ะ ดูนะ เห็นไหมครับเขาจะกลืนของเขาเข้าไปเอง เห็นไหมครับกลืนเข้าไปแล้วก็ค่อยๆบีบปุ๊บ นะครับค่อยๆบีบอันนี้เราป้อนเสร็จแล้ว นะครับอย่าไปสอดด้านนี้ถ้าสอดด้านนี้นะ ถ้าสอดด้านซ้ายมือของเราโอกาสเข้าหลอดลมสูงเพราะฉะนั้นแนะนำจากประสบการณ์ผมสอดด้านขวาครับเข้าไปเลยแล้วนกจะ มีปฏิกิริยาการโชว์ของเขาเองเราค่อยๆกลืนเข้าไปนะครับนี่คือข้อดีของสายป้อน เวลาเลือกสายป้อนที่ถูกต้องเนี่ยเราควรเลือกให้ถูกต้องกับขนาดของนกเวลาสายป้อนที่มันยาวเกินไปครับมันจะไปแทงครอป ตรงปลายเนี่ยแต่ตัวนี้มันทำมาดีครับตัวนี้น้องอาร์ตทำมาดีก็คือเป็นปลายมนละเวลาเราสอดเข้าไปปุ๊บมันจะไปแทงกระเพาะพักพอแทงกระเพาะพักเสร็จปุ๊บทำให้กระเพาะพักมันช้ำพอช้ำเสร็จปุ๊บมันเลือดออกได้แล้วทำให้ตัวกระเพาะพักเนี่ยมันทะลุได้อันนี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เราจะเจอกันบ่อยแต่ทุกคนไม่รู้ ตรงปลายสายมันจะดีหน่อยมันจะมีรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ของเขาเนี่ย มันจะดึงออกยาก นะครับถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นมันจะแบบ ดึงเฮ้ยยากไปปะวะฮะ มันยากไปแล้วเนี่ย
ยากจริงเลยใช่ไหม
อันนี้ยากจริงครับเนี่ยยากจริงเนี่ยอ่ะดูดิดึงจนมือแดงแล้วเนี่ยยังไม่ออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าลดจุดอ่อนได้เลยนะครับถือว่าขอบคุณมากๆที่ทำสายป้อนดีๆตรงนี้มาให้กับคนรักนกเลี้ยงแต่มันยากไปนะอาร์ต แต่สายป้อนก็มีอีกวิธีหนึ่งครับในการใช้ที่คนที่มีความชำนาญในการป้อนนกและเจอกับปัญหาที่นกไม่ย่อย จะทำยังไงที่เขาบอกว่าเฮ้ยใช้สายป้อนนี่ดูดเลยนะครับตอนที่เราจะดูดอาหารออกจากกระเพาะพักเขาเหมือนกันครับเราสอดสายป้อนลงไปนะครับอ่ะมาดูกัน นะครับอันนี้จะเป็นวิธีสาธิตคร่าวๆนะครับเราจะเจอกับปัญหาตรงนี้นะครับเราจะเจอกับปัญหาตรงนี้ตอนนกไม่ย่อยปกตินกเคยย่อยประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงสมมุตินะ 4-6 ชั่วโมงเฮ้ยพอเจอภาวะนกไม่ย่อยทำยังไงครั้งแรกนะครับครั้งแรกยังไม่ต้องตกใจฟีดน้ำอุ่นเข้าไปก่อนเพื่อไปเจือจางอาหารเก่าข้างในของเขาสมมุติว่าเราเคยป้อนอยู่ที่ประมาณ 40 cc เราอาจจะใช้น้ำอุ่นเนี่ยฟีดเข้าไปประมาณสัก 20 cc ซะแล้วเราดูอีก 4 ชั่วโมงครับว่ามันมีการย่อยที่ดีไหมถ้ามีการย่อยที่ดีไม่ต้องกลัวเลยคุณก็ฟีดอาหารได้แต่เจือจางหน่อยแต่มาพูดถึงในกรณีที่ว่าน้ำอุ่นก็แล้วเติมเอนไซม์อะไรก็แล้วยังไม่ย่อยเลยจำเป็นจะต้องดูดอาหารออกจากกระเพาะพักเราจะทำยังไงเวลาการสอดนี่ฮะเราก็จะสอดเข้าไปข้างๆเหมือนกันแต่เวลาเราสอดเนี่ยผมจะไม่สอดลึกจนชนผนังของตัวกระเพาะพักถ้าชนผนังของตัวกระเพาะพักอันนี้เป็นกระเพาะพักถ้าผมสอดเข้าไปเสร็จปุ๊บเจอกระเพาะพักแล้วผมดูดขึ้นมาเนี่ย มันจะดูดขึ้นไหมครับคุณคิดว่ามันไม่ขึ้นนะเพราะมันติดกระเพาะพักตอนที่เราแหย่ตัวสายป้อนลงไปเนี่ยเราไม่ต้องแหย่ถึงสุดสมมุติว่าอันนี้เป็นฐานนะครับเป็นฐานของกระเพาะพักเราหยอดลงไปถึงเท่านี้ หยอดลงไปถึงเท่านี้แล้วทำยังไงรู้ไหมครับแหย่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ผมจะจับตรงนี้ไปเลยจับสายป้อนไว้ นกมันจะสะบัดหน่อยครับผมจะจับสายป้อนไว้ ให้มันถึงประมาณตรงนี้เห็นไหมครับให้มันถึงประมาณตรงนี้ หลังจากเราฟีดน้ำลงไปแหย่สายป้อนถึงประมาณตรงนี้นะครับนะให้มันอยู่ตรงกลางกับกระเพาะพักสมมุติว่ากระเพาะพักเป็นอย่างเงี้ย คุณให้ปลายสายมันอยู่ตรงนี้พอดีถ้าปลายสายอยู่ตรงนี้พอดีคุณจะดูดน้ำขึ้นมาได้ถ้าปลายสายมันอยู่ข้างล่างเลยตรงก้นกระเพาะพักมันจะดูดกับกระเพาะพักเวลาดูดกับกระเพาะพักแรงๆเนี่ยมันจะทำให้กระเพาะพักมันช้ำพอดูดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราจะฟีดน้ำอุ่นตามลงไปเพื่อไปดูดสิ่งเก่าๆแล้วก็ดูดขึ้นมาจนอาหารในกระเพาะพักเนี่ยไม่เหลือละจนน้ำมันใสอันนี้เรียกว่าการเคลียร์กระเพาะพักตอนนี้วันนี้ยังไม่ได้ดูดให้ดูเพราะว่านกผมเนี่ยมันยังย่อยดี แต่ยังไงถ้านกรู้สึกว่ามีอาการเริ่มป่วยเริ่มไม่ย่อยกิ้งก้างหาโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยได้เลยไม่มีเวลาก็โทรถามคุณหมอได้ครับหรือถ้าไม่สะดวกก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยผมจะให้ความรู้คุณครับนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงนกปากขอไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตาม ผมแนะนำนี่เลย มิกออยครับ มิกออยมีส่วนผสมของน้ำมันถั่วสกัดเย็น 7 ชนิด พร้อมด้วยแคลเซียมโอเมก้า 369 และวิตามินแร่ธาตุอื่นๆ อีกมากมาย เรียกว่าครบจบในขวดเดียว เพื่อสุขภาพที่ดีของลูกนกของคุณใช้มิกออยสิครับ สำหรับใครที่สนใจสายป้อน PG Feeding Tube ก็ติดต่อน้องอาร์ตตาม Facebook นี้ได้เลย วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เวลาการใช้สายป้อนต้องดูเนาะว่าเลือกไซส์ให้ถูกต้อง ดูดยังไงให้ถูกต้อง ป้อนข้างไหนให้ถูกต้อง อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมที่ ME AND PARROTS นะครับ ขอบคุณครับ